กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพครับ กับผมพลตำรวจตรีปรัชญ์ชัย ใจชาญสุขกิจ ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ เราก็ได้รับ จากคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับได้มอบหมายให้ทาง คณะ กรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจพิจารณาศึกษาเรื่องนี้นะครับ สรุปสั้นๆเลยนะครับว่า พระราชกฤษฎีกา เรื่องนี้เนี่ย มีประโยชน์ต่อประชาชนอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการลดขั้นตอนในการที่จะต้อง ไปขออนุญาต นะครับ โดยการ ชำระค่าธรรมเนียม จากการศึกษานะครับมีสาระสำคัญที่ น่าสนใจนะครับที่ทางกรรมาธิการเราได้ศึกษาแล้วเนี่ย ก็คือการกำหนดช่องทางที่จะให้ประชาชน ได้ชำระค่าธรรมเนียมเลยนะครับก็คือ การชำระณจุดบริการ การชำระค่าธรรมเนียม ผ่านทางธนาคารผ่านศูนย์บริการร่วม หรือศูนย์รับคำขออนุญาตหรือช่องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือช่องทางอื่นใดนะครับที่เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน อันนี้ก็ อยู่ในมาตราสี่นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราศึกษานะครับก็คือประเด็นการคัดเลือกกฎหมายแล้วก็ประเด็นในการประเภท ของใบอนุญาตนะครับว่าจะมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไร กฎหมายที่เราคัดเลือกนะครับก็ต้องเป็นกฎหมายที่กำหนด อายุใบอนุญาตชัดเจน นะครับอันที่สองก็คือต้องเป็นใบอนุญาตของกิจการหรือการดำเนินงานหรือการดำเนินการนะครับที่เห็นว่า ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตนั้นนะครับประกอบกิจการหรือดำเนินการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง นะครับ ประเด็นที่สามนะครับคือหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมายนะครับสามารถที่จะต่อใบอนุญาตได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องมีการตรวจสอบก่อน นะครับอันนี้ก็ เราพิจารณาดูนะครับ ประเด็นที่สี่นะครับคือหน่วยงานที่มีอำนาจตามกฎหมายนะครับจะต้องมีศักยศักยภาพเพียงพอนะครับ ในการที่จะดำเนินการได้ แล้วก็ประเด็นที่ห้านะครับ คือการดำเนินการตามช่องทางนะครับที่จะลดขั้นตอนในการต่อใบอนุญาตนะครับสำหรับประชาชน ซึ่งผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งมีประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน รายต่อปีเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ภาครัฐนะครับสามารถได้รับค่าธรรมเนียมไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วขึ้น สำหรับใบอนุญาตนะครับ สามสิบเอ็ด ประเภทแล้วก็กฎหมายตามบัญชีท้ายเนี่ยสิบเอ็ด ฉบับเนี่ยนะครับก็เป็นใบอนุญาตที่จะช่วยส่งเสริมในการประกอบอาชีพของประชาชนได้โดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้น พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ก็เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ประกอบการและประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ ร่างร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้อีกนะครับก็ไม่มีผลนะครับที่จะไปตัดทอนหรือแก้ไขกระบวนการการต่อใบอนุญาตใดๆ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่กระทบนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การพิจารณาเรื่องใบอนุญาตนะครับเพียงแต่เราลดขั้นตอนให้ประชาชนเท่านั้นนะครับ ประเด็นต่อมาที่เราศึกษาอีกนะครับก็คือ เอ่อเกี่ยวกับเรื่อง ตามมาตราสองคือสาเหตุการทอดเวลาที่ต้องรอพ้นหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะครับ ต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนถึงจะมีผลบังคับใช้กรณีนี้ก็ เพื่อเป็นการที่ให้หน่วยงานเตรียมความพร้อมนะครับเพราะว่า เป็นกฎหมายใหม่นะครับต้องมีการซักซ้อมความเข้าใจแล้วก็ รวมถึงประชาชนนะครับจะได้ รู้วิธีการและแนวทางในการปฏิบัตินะครับซึ่งก็จะทำให้ ลดขั้นตอนแล้วก็ ทำให้เกิดความสะดวกในการทำหน้าที่ทั้งหน่วยงานและภาคประชาชนนะครับ เพราะฉะนั้นการมาธิการเราพิจารณาแล้วนะครับว่า พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับ ทางคณะกรรมาธิการเห็นควรรับทราบนะครับไม่มีข้อท้วงติงนะครับแต่มีข้อสังเกตนะครับว่า สำนักงานกพลนะครับตามมาตราเจ็ดเนี่ยควรจะเสนอแนวทางและหลักเกณฑ์ นะครับให้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดความสะดวกกับประชาชนนะครับเพื่อจะได้ เป็นช่องทาง ให้ประชาชนได้รับความสะดวกสมเจตนารมณ์ตามกฎหมายต่อไปครับขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ